รัฐธรรมนูญ ปราบโกง นะรัฐธรรมนูญ ฉบับรัฐประหารเนี่ยฉบับยึดอำนาจเนี่ยเขาบอกว่ารัฐธรรมนูญปราบโกงปราบได้จริงไหม รัฐธรรมนูญ50โดนแจ้งข้อกล่าวหาจากปปช.ชี้มูลก็หยุดปฏิบัติหน้าที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้บอกไม่ต้องหยุดครับ นะให้โกงต่อไปได้ นะจะหยุดปฏิบัติหน้าที่กันต่อเมื่ออะไรยื่นฟ้องต่อศาลฎีกาและศาลฎีการับคำฟ้องหรือคำร้อง ก็ทำให้ คนในรัฐบาล พลเอกประยุทธ์คนหนึ่งที่โดนเนี่ยปปช.ชี้มูลเรียบร้อยแล้วเรื่องสนามฟุตซอลอะไรแถวอีสานนี่ไง ไม่อยากไปเอ่ยชื่อตำแหน่งใหญ่เลยออกทีวีบ่อยก็ยังไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทั้งที่โดนชี้มูลแล้วก็อยู่ต่อไปเพราะว่าเป็นรัฐธรรมนูญปราบโกงทั้งที่มีมูลแล้ว รัฐธรรมนูญ50เนี่ยบอกต้องหยุดแล้วปปช.ชี้มูลแต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นไงอยู่ต่อไป อยู่แม่งให้ตายคาตำแหน่งไปเลย นะครับ นี่แหละครับรัฐธรรมนูญปราบโกงสวรัฐธรรมนูญเก่าๆก็มาจากประชาชนสวรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญปราบโกงไปไงมาจากการแต่งตั้งของใครการเลือกการจิ้มของใครพลเอกประยุทธ์ นะ รัฐธรรมนูญเก่าๆบอกว่านะเผด็จการรัฐสภา รัฐธรรมนูญฉบับนี้เผด็จการแม่งทั้งสองสภาเลย นะครับอำนาจอยู่กับคนคนเดียวนะครับ แล้วก็ นะ ประยุทธ์ตั้งสวสวตั้งองค์การอิสระและองค์กรอิสระจะตีความไปทางไหนนะ พี่น้องก็ไปคิดเอาเองผมก็ไม่ทราบหรอก มันก็วนไปวนมาอย่างเงี้ย นะฮะเพราะฉะนั้นใครที่เห็นแย้งกับพลเอกประยุทธ์ก็ต้องระวังเนี่ยธนาธรเนี่ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวเนี่ยกกต.จะเริ่มสืบสวนแล้ว ทำไปทำมาเลือกตั้งนายกอบจ.คะแนนเสียงท่วมท้นกลายไปแล้ว แพ้ฟาวธนาธรติดคุกไม่เกิน3 ปีอะไรต่างๆเลียนแบบพรรคการเมืองอะไรข้อหาอะไรแปลกๆก็เริ่มมาแล้ว นะตีความกันไปตีความกันมา เราจะเชื่อถือองค์กรอิสระได้หรือไม่อย่างไรก็พี่น้องก็ติดตามไปสุดท้าย อนาคตใหม่ก็โดนยุบธนาธรก็โดนตัดสิทธิ์ตอนนี้มาเล่นการเมืองท้องถิ่นไปช่วยหาเสียงอ้าวมีคนไปร้องอีกแล้ว นะว่าเลียนแบบพรรคการเมืองสุดท้ายได้ นายกอบจ.ทั่วประเทศมาลงสมัครไป40กว่าแห่ง ได้มาปุ๊บก็เป็นไงไม่ประกาศขาดคุณสมบัติใบส้มอะไรคือ ชนะใจประชาชนไม่ได้ ฝ่ายตรงข้ามธนาธรก็ใช้วิธีการเอากฎหมายมาเป็นเครื่องมือในการจัดการผมเนี่ยกำลัง สังคมกำลังตั้งข้อสงสัยธนาธรอาจจะได้คะแนนจากนักการเมืองเต็มที่ได้คะแนนจากประชาชนเต็มที่แต่ไม่มีโอกาสจะได้เป็นสสไม่มีโอกาสได้เป็นนายกไม่มีโอกาสเนี่ยแล้วเนี่ยพวกคณะก้าวหน้าต่างๆไอ้คณะอะไร ก้าวหน้าเนี่ย ส่งคนสมัครทั่วประเทศอบจ.ทำไมทำมาก็เป็นไงโดนทั้งโอ้ย ขับไล่ด่าต่างๆใช้วิธีการอะไรสกปรก ไหนบอกระบอบประชาธิปไตยดันไปยืนด่าเขา เปิดเพลงหนักแผ่นดินอะไรมันเป็นเรื่องทุเรศ ประชาธิปไตยแล้วคุณก็ต่างคนต่างหาเสียงไอ้นี่มาขวางทางเขาไปยืนด่าอะไรแล้วก็มองเป็นเรื่องดีนะแปลกนะ ยิ่งทางใต้ดูแก่จะตายห่าแล้วที่ไอ้อะไรสงขลาไปเจอเด็กอายุไม่กี่ขวบไปยืนด่าล้อเลียนเปิดเพลงหนักแผ่นดิน ผมอายแทนในกาแก่จนหมาเลียนตูดไม่ถึงทำนะ มันน่าอับอายอ่ะมันไม่ใช่เรื่องดีนะ แล้วตอนนี้กลายว่าการทำอะไรที่มันดูแย่ๆเป็นเรื่องดีนะคุณป้าคุณลุงไปเจอเด็กจะตบมั่งอะไรเงี้ยดู เอาลำโพงทุ่มมั่งใส่เสื้อเหลืองบางคนนะเสื้อเหลืองส่วนใหญ่เป็นคนดีแต่บางคน นะผมพูดในชัดเลย บ้านเมืองมันจะเป็นอย่างนี้นะครับดูแล้วมันนะบางคนเป็นอาจารย์ด็อกเตอร์สอนมหาลัยชื่อดังที่เคยไปออกทีวี ทำไปทำมาไม่พอใจนักเรียนเขาจะแสดงสัญลักษณ์กันไม่ใส่เครื่องแบบไปเรียนบอกว่า นะแนะนำให้แก้ผ้าไปเรียนเลยดูนะครับมันเป็นการละเมิดสิทธิ์แล้วตัวเองเป็นการศึกษาระดับด็อกเตอร์นะ แต่แปลกนะดูเนี่ยเป็นพวก เสื้อเหลืองเนี่ย นะพวกอ้างว่าพวกโหรเจ้าแล้วกัน นะโหรเจ้าเป็นด็อกเตอร์นะ บอกว่าอะไรนักเรียนเนี่ยถ้าไม่ใส่เครื่องแบบก็แก้ผ้าไปเรียนเลยมันเป็นการละเมิดสิทธิ์เด็กนะ มันแปลกนะมันมีค่านิยมแบบนี้คนที่นั้นทำไมเราไม่พูดกันดีๆนี่คือปัญหาสังคมแล้วคนแบบนี้ก็ยังสอนหนังสือได้นะ ยังสอนได้อะพี่น้องคิดยังไงอะนะครับผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์นะ เพราะตอนนี้คนที่จะมาไลฟ์สดอะไรแบบผมเนี่ยก็ติดคุกไปหมดแล้วติดคุกนะติดคุกนะอะไรทำนองนี้ติดคุกก็ไปหมดแล้วเหลือผมเนี่ยผมก็ต้องระมัดระวัง เพราะเราเป็นทนาย นะครับ ตอนนี้คนดูอยู่ทาง Facebook ก็ 7,484 YouTube 4,600 ตอนนี้ก็เท่าไหร่อ่ะ 10,000 เท่าไหร่วะเนี่ย 10,400 กับ10,000 เท่าไหร่ 10,000 กว่า 11,000 กว่า 11,000 กับเกือบ 12,000 แล้วนะกราบขอบพระคุณมากเข้ามาหน้าม้าเรา มากันพร้อมหน้าพร้อมตา นะเข้าดูแล้วก็แชร์แชร์แชร์ไปไม่ต้องกลัวติดคุกครับของผมเนี่ยไม่มีพูดอะไรที่ติดคุกเลยเพราะผมระมัดระวังตัวเองมากเพราะผมก็ไม่อยากไปอยู่ในเรือนจำ <coughs> นะครับระมัดระวังมากเพราะนั้นแชร์เต็มที่ใครโดนฟ้องโดนอะไรต่างๆผมรับผิดชอบค่าทนายค่ารถค่าเบี้ยเลี้ยงค่าเสียหายนะครับ ดูแลหมด ถ้าติดคุกก็ไปเยี่ยมเยียนไปต่างๆเอาข้าวผัดโอเลี้ยงไปเยี่ยมตลอด ฮิวนะครับ รายการเราเนี่ยคนดูเยอะสุดแล้ว เพราะเราพูดความจริง อันไหนคนอื่นไม่กล้าพูดเรากล้าแล้วเราไม่มีโฆษณาไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีใครโง่มาสนับสนุนรายการเรา นะครับพอพูดถึงผู้ดำเนินรายการตอนนี้พวกกนกกับเจ๊ปองเนี่ยไม่รู้ยังหาลานบินลงไม่ได้นะกนกกับเจ๊ปองเนี่ยจะไปลงช่องไหน นะ ไม่รู้ว่า ไปลงช่องนั้นแล้วจะทำให้เรตติ้งดีหรือว่าจะทำให้ลำบากกว่าเดิมก็ไม่รู้อะบางคนก็บอกจะไปช่อง9ช่องนั้นช่องนี้ก็ยังไม่รู้อะนะใครจะรับเจ๊ปองกับกนกไปเนี่ยโอ้โหต้องคิดหนักนะ สองคนนี่โอ้โหถ้าลงเมื่อไหร่นะช่องแตกเลย นะเพราะว่าสองคนเนี่ยเขามีทั้งคนรักคนเกลียดแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าคนรักกับคนเกลียดอะไรมันมากกว่านะเจ๊ปองกับกนกเนี่ยไม่จะไปลงช่องไหนเนี่ย พี่น้องอยากให้สองคนนี่ไปลงช่องไหน นะแต่ว่าคุณกนกนี่ FC เขาเยอะนะเป็นล้าน นะครับของผมเนี่ยก็ล้านกว่าเหมือนกัน นะของผมเนี่ยก็ นะ FC ผมเหนียวแน่นนะยังไงไงจัดเมื่อไหร่ยังไงก็มีคนดู หน้าม้าผมมากันเสนอหน้ากันเป็นแถวทั้ง FC ทั้งหน้าม้าขาประจำทั้งไทยทั้งเทศเต็มไปหมด นะใครไม่ได้ดูผมแล้วนอนไม่หลับ ว่าแล้วก็หัวเราะให้สักหน่อยนึงช่วงนี้สุขภาพดีหัวเราะได้ <laughs> ฮิวนะครับ นะครับสบายๆกัน อย่าไปคิดเยอะ เราก็รู้ๆอยู่แล้วนะ คิดอะไรมาก เกิดเป็นคนไทยก็สู้ไป มีอะไรบ้างวะ นะครับ หมดแรงเนี่ยมีคนบอกหมดแรงเลยพอรู้ผลคำพิพากษา บางคนบอกกฎระเบียบ อะไรระเบียบกองทัพบกสูงกว่าพรบจริงหรือไม่ไม่รู้ไม่กล้าพูด นะ ว่ากันไป นอกนั้น นี่นะประเทศเรานะ นะครับ รักทนายขอบคุณครับ แม่หน้าม้าเราก็มากันเยอะนะ ทั้ง FC ทั้งหน้าม้า นะไปลงช่องไหนแล้วกนก ว่ากันไปวันนี้มีข่าวชาวบ้านเห็นนะเห็นในข่าวว่าที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี ครูปรีชาฟ้องหมวดจรูญไปบอกว่าอะไรสันดานอะไรนะเรื่องสันดานเลวเรื่องอะไรเห็นก็ ทั้งครูปรีชากับหมวดจรูญตกลงกันได้ก็เป็นเรื่องดีนะคดีหมิ่นประมาทเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆตกลงกันได้ ครูปรีชากับหมวดจรูญนะหมวดจรูญก็ตกลงจะไปแถลงข่าว นะขอโทษครูปรีชาก็จบไปคดีหมิ่นประมาทไม่มีอะไรนะครับเป็นคดีเล็กๆน้อยๆศาลก็เห็นว่าทะเลาะกันมานาน นะครับก็สุดท้ายก็สองคนก็ ตกลงหมวดจรูญก็ได้เงินได้ทองไปแล้วก็จะมาขอโทษครูปรีชาที่เคยว่าสันดานอะไรอะไรผมจำไม่ได้สันดานเลวหรือเลวเป็นสันดานอะไรจำไม่ได้แล้ว นะครับ ก็ดีครับคดีหมิ่นประมาทจบได้ดีก็อย่าไปยุยงไปส่งเสริมกันนัก นะมันจะได้จบไป นะความจริงหมวดจรูญถูกหวย30 ล้านก็น่าจะเงียบๆเลิกๆมันจบไปนะไปจับมือจับอะไรกับครูปรีชากันไปส่วนตัวผมนะคิดว่าไม่ควรจะอะไรแล้วมันโอ้ไร้สาระ ไอ้คนไทยมันบ้าการพนันบ้าหวยเพราะฉะนั้นเรื่องไม่เป็นสาระเนี่ยคนชอบ นะ ก็ดีครับปฏิอีกเรื่องก็เรื่องไอ้นั่นนะดร.เซปิงเห็นมีข่าว นะครับที่มี นะผู้เสียหายไปฟ้องเรียกค่าเสียหายดร.เซปิงที่ศาลแพ่ง 2-3 คดี2 คดีไหมศาลยกฟ้องหมดเลย บอกว่าดร.เซปิงไม่ได้ทำผิด ไม่ได้โฆษณาเกินจริงการรักษามีมาตรฐานอะไรต่างๆนะฮะเพราะฉะนั้นเห็นได้ข่าวดร.เซปิงก็จะฟ้องกลับ บรรดาโจทก์ทั้งหลายที่ไปเบิกความเท็จอะไรต่างๆนี่อันนี้ก็เหมือนกันนะการฟ้องร้องดำเนินคดีพวกศัลยกรรมนี่ก็ต้องระวังนะจะไปฟ้องไปอะไรเขาเนี่ยมันต้องมีมูลมีอะไรก็ต้องระวังหน่อยคดีนี้ก็กลายเป็น ดร.เซปิงชนะนะที่ว่า face off face off อะไรนะเห็นผมดูข่าว ดูใน Twitter เพราะแล้วเขาก็บอกเขาจะฟ้องกลับเขาเสียหายเพราะว่าข่าวเข่ออะไรไปเยอะที่ว่าจากหน้าคนกลายเป็นหน้าผีเขาก็สามารถนำสืบว่า จากหน้าผีกลายเป็นหน้าคนว่าหลังจากทำแล้วหน้าดีกว่าเดิมก็ ไม่รู้ก็ว่ากันไปเพราะนั้นการฟ้องร้องคดีศัลยกรรมมันก็ต้องดูให้ดีอันนี้ก็เล่าให้ท่านฟังนะครับมีข่าวก็นำมาเล่าสู่กันฟัง นะครับ